สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ก็มาอยู่ในช่วงของโค้งสุดท้ายของตำนานแล้วก็ iconic แล้วนะครับผม แล้วก็ PES ยี่สิบ ก็กำลังจะถูกอัปเดตให้ไปเป็น PES ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ นะฮะ ตำนานทีมต่อไปไม่ใช่ตำนานดิ iconic ทีมต่อไปก็จะเป็นอาร์เซนอลนะครับผม อาร์เซนอลจะมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ คือพรุ่งนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ นะฮะ แล้วก็ตำนานก็จะหมดในวันที่ สิบเก้า นะผมก็คือวันที่ สิบเก้า วันที่ ยี่สิบ นี้ก็จะเป็นสุดท้ายแล้วนะครับผม สุดท้ายแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็หลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาให้เราเปิดอีกหรือเปล่านะ หลังจากจบวันที่ ยี่สิบ แล้วเนี่ยนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังมีตำนานให้เปิดอยู่นะ จนถึงวันที่ ยี่สิบ ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์อะนะผม หนึ่งอาทิตย์ก็จะไล่หมด ที่ยังไม่มีในนี้ก็ มีเดโก้นะฮะ โคเลอร์อะไรเงี้ยนะผมลิซาราซูก็จะเอาให้หมดก่อนที่มันจะจบนะฮะ เดี๋ยวมันไม่ได้นะผม iconic ก็วันจันทร์นี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอาร์เซนอลนะฮะ นักเตะคนไหนมามั่งก็รอลุ้นกันดูนะครับผม ก็รีบๆรีบๆใครจะล่าใครจะอะไรก็ต้องตอนนี้แล้วแหละทุกคน ก็ต้องตอนนี้แล้วแหละนะฮะ ก็ยี่สิบนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับผม ก็ ก็ไม่แน่อาจจะมีมาใหม่หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอีเวนต์มาใหม่หรือเปล่านะ แบบ iconic ใหม่ตำนานใหม่เงี้ย แต่ชุดเนี้ยจะหมดในวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับผม โอเคนะฮะ ส่วนเกมคอนโซลก็จะเปิดในวันที่ สิบห้า สิบหก นี้ ก็อีกสองวันสามวันเองนะผม อีก สองสาม วันก็จะได้เล่นกันแล้วนะครับ Master League นะครับ ผมเนี่ยจะได้เล่นนะครับผม โอเคนะฮะ ส่วนของ mobile ก็อาจจะเป็นปลายเดือนตุลานะ ของ mobile จะเป็นปลายเดือนตุลานะผม เกมคอนโซลจะมาก่อนหนึ่งเดือนแล้วก็ตามด้วย mobile นะครับ ก็รอกันยาวๆนะผม นะ เดี๋ยวก็จะทำคลิป Master League แล้วก็เปิดบอลใน พี ซี ให้ดูแล้วกันนะ นะครับผม โอเคนะฮะ วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วผม ก็มาบอกแค่นี้แหละนะคะ ก็โค้งสุดท้ายแล้วใครจะล่าก็ล่าเด้อตำนานนะครับผม โอเคนะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.